เย่เปิดดูเปิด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  เปิดดูมีอะไรอยู่ข้างใน เปิด หนึ่งสองสาม เย่
ว้าว
ว้าวอะไรอ่ะ ว้าว ดูดิอะไร ว้าวอะไรโอ้ยโอ้ยน่ากลัวเอาออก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 
ว้าว
ว้าวอะไร อ๋อ วิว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 เอาอีกเอาอีกอะไรอีก ตายเอาอีก
ว้
ว้าวอะไร เอาว้าวว้าวดูหน่อยอะไร ว้าว มะเขือ ว้าว เปิดดิ เย้
ว้าว
เก่งมากเอาอีกเอาอีกเอาอะไรอีก
อะไร
เอาไหน ว้าว เอาออก เอาออกเอาออกเอาออก ทิ้งเลย กลัวใช่ไหมอ้าว เอามาทางนี้ เอานี่ออกมาทางนี้ นี่ว้าวอยู่ตรงนี้เลย ไปเอาอีกเอาอีกอะไรอ่ะ
อะไร
จะมินจะเอาอะไรอีก ว้าวตกตาอะไรอ่ะ โอ้โห กอดน้อยกอดน้อย เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอะไรอีก
อะไร
ไหน เอา สัตว์อะไรอ่ะ ว้าวอันนี้อะไร ช้าง อู้ ตายเอาอะไรอีก รถ โอ้ วุนวุนวุนไป เอาอะไรอีก
Go back.
ใช่เหรอ อ๋อ เอาใจเอาอีกเอาอีก เอาอะไรอีก อะไรดี เอาอะไรดี โทรศัพท์ ว้าว
No, no.
โลโล มามีอยู่ไหน เนี่ย ปิด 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 โอเค เอาอะไรอีก ดูดิ อะไร ฮะ เอาอันนี้ไหม เอาดูดิ อะไร ไดโนเสาร์อยู่ไหน เอาดูสิ อยู่ไหน อันนี้อะไร
เต่า
โอ้ย ไดโนเสาร์ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แบะ
ตี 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 เอาอะไรอีก ว้าว มันคืออะไร โอ้ เอาอะไรอีก ดูดิ เยอะแยะนี่ โอ้ ไม่เอาแล้ว ปิดแล้วเหรอ โอเค ปิด ปิด
ว้าว
อ้าว ไม่ปิดอีกเหรอ เอาไหน
อยาก
เสือ ว้า สิงโต ว้า ว้า ปิดแล้วเหรอ ปิด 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 สิงโตออกมาแล้ว ปิด ปิด อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อ๋อ เปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วเหรอ ว้าว เอาอะไรออกมา เสือ <laughs> ไปแล้วเหรอ